อันนี้เอ่อเป็นปืนสั้นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จุดสองสอง โค้จุดสองสองนะคะ ก็เดี๋ยวกระสุนที่แมกกาซีนใส่แล้วถอดออกมาแล้วใส่กระสุนเสร็จเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะบอกให้ดูว่าใส่กระสุนของตัวนี้เป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ค่ะ นี่คือแมกกาซีนอันที่ไม่มีลูก อันนี้แมกกาซีนที่ใส่ลูกเต็มหมดละ แล้วตัวลูกกระสุนที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นอันนี้ค่ะ เป็นของจุดสองสอง อันนี้คือ กระสุน อันนี้เนี่ยยังสามารถใช้ได้กับปืนยาวด้วยนะคะ ปืน ปืนยาวไรเฟิลที่ใช้กระสุนจุดสองสองใส่ไปในลำกล้องได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้วางก่อนนะคะ ให้ดูว่าตอนใส่เนี่ย
Let me know when you want to do the shopping.
เอาตัวนี้วางก่อน มันจะใส่ยากหน่อยค่ะ มันต้องคนใจเย็นนะคะเพื่อนๆ จริงๆมันมีตัว ตัวที่ช่วยให้เราเราโหลดลูกกระสุนในแมกกาซีนได้ง่ายๆก็มีนะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ได้เอามา ก็มันจะเป็นสปริงอันนี้เนาะ มันคล้ายๆกับทรงใบมีดคัตเตอร์เนาะ เพื่อนๆก็ดึงตัวนี้ลง
Clear.
แล้วก็เอากระสุนใส่ มองทันไหม ก็คือนิ้วเราง้างอยู่เนี่ย เลื่อนลงนี้ แล้วก็เอานี้วาง ใส่ชุบนะคะ ก็ยังง้างอยู่เหมือนเดิม มองเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อน ก็พอเต็มแมกกาซีนแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือ ตัว กระสุนจุดสองสองหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ พอตอนแกะกล่องออกมาแล้ว